สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยไทยนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริง กับเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือพรเพชรสราชภูมิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอนันต์ส่วนน้ำทันคีรีพิกัด 116 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือขุนเดชพอพิมพ์อ่อนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะศึกลูกกันทระพิกัด 116 ปอนด์ส่วนคู่ที่3เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือจอมโหด JP Power ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพิกัด 122 ปอนด์และคู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์อ่อนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมพิกัด 112 ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยไทยนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกสมัครวันนี้150 บาทดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับส่วนแฟนมวยไทยนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย24 PY ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบปูนเสือสาย B ให้ลุ้นกัน 2 คู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 25 สาย B นัดแรกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือพรเพชรสราชภูมินะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอนันต์ส่วนน้ำฐานคีรีนะครับหรือว่าเจ๊สาวมวยไทยพิกัด 116 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพรเพชรเป็นนายโชคจากจังหวัดลพบุรีอายุ 15 ปี เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ส.ราชภูมินะครับมีเสีย3ส.ราชภูมิเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อม3 ฟอร์มสดนะครับชนะคะแนนเพชรสิงห์ขอนสอสมัติกาเมนนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก 112 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนแสนเหลี่ยมเพชรหนองกี่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก 119 ปอนด์เมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมานะครับ3 ฟอร์มสดของทางด้านฝ่ายแดงนี่ฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้ง 3 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรอนันต์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตรังอายุ 18 ปี เป็นมวยขวาเพชรครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมฟอร์มสดแต่ว่าเก่งจากเวทีภูธรนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีที่จังหวัดกระบี่นะครับมีกำนันเจเรพวงนุ่นนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3 ฟอร์มสดนะครับชนะคะแนนรถเก๋งเพชรหนุ่มน้อยที่จังหวัดภูเก็ตศึกป่าตองไฟไนท์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่ 4 3 กอเพชรหนุ่มน้อยที่จังหวัดภูเก็ตศึกป่าตองไฟไนท์ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะนอกยกที่ 2ซันเดย์สิทธิ์อดุลนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีศึกลมพลคนสมุยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มสุดของธนาแฟนเงินก็ชนะรวดทั้ง 3 ไฟต์เลยนะครับเทียบกันที่ 3 ฟอร์มสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 167 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 175 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะสูงกว่าลอยกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 40 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้ประมาณ 20-30 ไฟต์กระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆนะครับทั้งคู่ก็ประมาณ 56-57 กิโลกรัมนะครับคู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือนัดแรกของทั้งคู่นะครับและเป็นประเภทฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็จะดูดีกว่าในเรื่องของชื่อมวยกระดูกมวยที่เวทีเมืองกรุงจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าวันนี้จะดูสั้นกว่าเสียเปรียบสรีระส่วนสูงเสียเปรียบรูปร่างนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดนะครับได้เปรียบรูปร่างได้ใหญ่ได้ยาวเก่งภูทรนะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูเป็นรองดูมาทีหลังนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสราชภูมินะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยที่เวทีเมืองกรุงได้เปรียบดูมาก่อนนะครับผมมองว่ากระดูกมวยช่วยได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสราชภูมิครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพรเพชรสราชภูมิครับมาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นรอบปูนเสือครั้งที่ 25 สาย B นัดแรกอีก 1 คู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือคุณเดชพอพิมพ์อ่อนนะครับหรือว่าสอวังเสือหรือว่าไกรศิและพบบ็อกซิ่งยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะศึกลูกกันทระนะครับหรือว่ากวยบางคอแหลมหรือว่าสิงห์เนวินกาลสินธุ์พิกัด 116 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงขุนเดชก็เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอายุ 16 ปีนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงเข่าในล็อกลัดตีขวางแทงแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปนานอยู่พอสมควรนะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่พอพิมพ์อ่อนนะครับมีผู้การแมนพอพิมพ์อ่อนเจโบวี่พอพิมพ์อ่อนนะครับเป็นคนดูแล 3 ฟอร์มสุดนะครับแพ้คะแนนซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก113 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนปราบไพลีสอสว่างยิมที่เวทีมวยเสียอมน้อยชก118 ปอนด์นะครับแล้วก็หายไปประมาณ7เดือนนะครับกลับมาไฟแรกในรอบ7เดือนนะครับก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้คะแนนเม็กซิกันวันของโอม WKO ที่ตะวันนาบางกะปิชก127 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่12 พฤศจิกายนปี68นะครับไฟนี้ก็เรือเวทีไปอีกประมาณ8เดือนนะครับผมดูว่ารายการชกไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกนะครับก็ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับมาเสียบแทนทางด้านเก่งรบสิทธินายกเกียงไก่นะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากอาการฟิตซ้อมจึงต้องถอนตัวไปนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกนี้ก็น่าจะมีรายการชกในสัปดาห์หน้านะครับถูกดึงมาชกเร็วกว่าปกติ1สัปดาห์ครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกกันทระที่จังหวัดมหาสารคามนะครับมีคุณเล็กกันทระเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยกวยบางคอแหลมให้การสนับสนุน3ฟอร์มสุดนะครับแพ้คะแนนแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวที่เวทีช่อง7ชก112 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่2นะครับสลาวุธลูกกรมหลวงที่เวทีราชดำเนินชก115 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่2ฟ้ามงคลสอโชคมีชัยนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก120 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้2ชนะ1ฝ่ายเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านิดหน่อยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ170เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ175เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆเลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ50ไฟน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง 58-59 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 57-58 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงดูจะเต็มเวทกว่านะครับคู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือสายบีนัดแรกอีกหนึ่งคู่นะครับกระดูกมวยนี่ถือว่าไม่ห่างกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะได้เปรียบเรื่องเวทนะครับเวทพิกัดดูจะเต็มกว่านะครับแต่ว่าร่างกายน่าจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่ารายการชกไม่ค่อยต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกนี้ร่างกายดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับมีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องการฟิตซ้อมการเตรียมตัวนะครับเพราะว่าถูกดึงมาชกเร็วกว่าปกติ1สัปดาห์การฟิตซ้อมอาจจะดูเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะศึกลูกกันทระนะครับชอบไปที่สภาพร่างกายนะครับมีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับผมบอกว่าการยืนระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกลูกกันทระครับคู่ที่2ของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะศึกลูกกันทระครับมาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือจอมโหด JP Power หรือว่าวออุรชาหรือว่า VK เขาใหญ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มหรือว่าวิษณุกลการนะครับพิกัด 122 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงจอมโหดนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 21 ปีเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับคว้าคอปั้มตีแทงยัดไส้แรงปูดุดันนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเจ็บเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแล 3 ฟอร์มสุดนะครับแพ้คะแนนทีเด็ดช้างนครศรีที่เวทีราชดำเนินชก123 ปอนด์หลังจากนั้นก็แก้แค้นชนะคะแนนทีเด็ดช้างนครศรีที่เวทีช่อง7ชก122 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรแสนสุขชดบางแสนที่เวทีช่อง7ชก122 ปอนด์เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนอายุ 25 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลกกาสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มที่จังหวัดเชียงใหม่มีอาจารย์สงบพุทธพึกนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีเส้นเอกปัตตานีให้การสนับสนุน3ฟอร์มสุดนะครับแพ้นอกยกที่ 1 เด่นสิทธินายกทวิปตพงศ์ที่เวทีช่อง7ชก121 ปอนด์นะครับวันนั้นโดนเตะยางแตกไปในยกที่1นะครับหลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่3เพชรแสนสุขโชติบางแสนที่เวทีราชดำเนินชก121 ปอนด์ครับล่าสุดนี้พลิกแพ้นอกยกที่5นะครับเกาะเต่าโกลิตะมวยไทยที่เวทีช่อง7ชก121 ปอนด์นะครับวันนั้นเกิดอุบัติเหตุนะครับไหลหลุดไม่สามารถทำการชกต่อได้นะครับจึงพลิกแพ้น็อกให้กับเกาะเต่าไปนะครับเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่าครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ167เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ166เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี้ชกมาประมาณคนละเป็น100ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 59-60 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินประมาณ59กิโลกรัมนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นมวยสายโปรโมเตอร์ด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงจอมโหดนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับมวยสายคนจัดส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลนี่ก็มีทางด้านเซนเอกปัตตานีนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์ให้การสนับสนุนนะครับก็ถือว่าเป็นมวยสายโปรโมเตอร์ด้วยกันทั้งคู่นะครับและเป็นมวยบู๊เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของเข่าในนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าวงนอกฝีมือมวยอาวุธมวยอาจจะดูช้ากว่านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทครบเครื่องหลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับวงนอกอาวุธมวยน่าจะรวดเร็วกว่านะครับแต่ว่าวงในเข่าในดูแล้วเสียเปรียบนะครับแต่วันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับผมดูว่าวงนอกนะครับหลักเหลี่ยมมวยอาวุธมวยดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนครับเข้าก่อนได้แต่งตัวง่ายกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับคู่ที่3รองคู่เอกของมวยไทยสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนหรือว่าต่อพิทักษ์ชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมนะครับหรือว่านายันมูฮัมเหม็ดพิกัด112 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงยอดเหล็กแหลมเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดอายุ 19 ปีนะครับดีกรีแชมป์ปูนเสือตัวที่ 24 นะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือสูงยาวนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่า7ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับไฟนี้ลุ้นชนะเป็นไฟที่ 7 ที่เวทีช่อง7 4นะครับในวันนี้นะครับถ้าชนะก็มีโอกาสที่จะลุ้นเสื้อสามารถนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พอพิมพ์อ่อนนะครับมีผู้การแมนพอพิมพ์อ่อนและเจโบวี่พอพิมพ์อ่อนเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพที่เวทีช่อง7ชก112 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่3พายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายที่เวทีช่อง7ชก112 ปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะนอกยกที่3อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ที่เวทีช่อง7ชก113 ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ปูนเสือครั้งที่24 ด้วยนะครับชนะน็อกอนันตชัยแล้วก็คว้าแชมป์ปูนเสือครั้งที่24 มาครองได้สำเร็จนะครับเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา3ฟอร์มสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสอายุ 17 ปีเป็นมวยขวาบูเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยกระแลกกาส่วนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยยิมที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีคุณพ่อนะครับโซเฟียมูฮัมเหม็ดเป็นคนดูแลแล้วก็มีทีมงานกล้วยฉวางให้การสนับสนุนนะครับวันชกกล้วยฉวางน่าจะขึ้นถอดมงคลและกำกับหน้าเสือที่มุมครับ3ฟอร์มสดนะครับชนะนอกยกที่2อดัมสอเดชพันธ์ที่ศึกวันลุมพินีชก112 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่4ราชันสอสมนึกที่เวทีช่อง7ชก111 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนนิธิกร JP Power ที่ศึกวันลุมพินีชก112 ปอนด์เมื่อวันที่28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2สะดุดแพ้1ฝ่ายเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 173 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 172 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ50 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกไว้ประมาณ40 ไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง56 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 54-55 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดเหล็กแหลมนี่เป็นมวยฟอร์มสดเลยนะครับวงนอกฝีมือมวยอาวุธมวยดูดีกว่านะครับอาวุธดูจะรวดเร็วกว่านะครับแต่ว่าวงในเข่าในดูแล้วเสียเปรียบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยบู๊เปิดเกมลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตหัวใจดีขยันออกอาวุธนะครับแต่ว่าฝีมือมวยอาวุธมวยวงนอกดูเป็นรองนะครับแต่วันนี้ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เพชรมวยไทยนะครับฝีมือมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตหัวใจดูดีกว่านะครับขยันออกอาวุธมากกว่านะครับเข่าในวงในก็น่าจะทำได้ดีกว่าด้วยนะครับลุ้นเข่าในไปปลายครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับคู่ที่4คู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงพรเพชรสอราชภูมิส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสอราชภูมิสั้นกว่าเตี้ยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูมาก่อนดูได้เปรียบครับวันนี้ผมมองว่ากระดูกมวยช่วยได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพรเพชรสอราชภูมิครับ คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงขุนเดชพอพิมพ์ออนส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกลูกกันทระคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะศึกลูกกันทระนะครับชอบไปที่สภาพร่างกายนะครับเพราะว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับผมมองว่าร่างกายดูดีกว่าการยืนระยะปลายๆน่าจะดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกลูกกันทระครับคู่ที่3รองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงจอมโหด JP Power ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มผมมองว่าวงนอกนะครับหลักเหลี่ยมมวยอาวุธมวยดูเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนเข้าก่อนแต่งตัวง่ายกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชร3เพชรมวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เพชรมวยไทยนะครับฝีมือมวยวงนอกอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าเข่าในลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตหัวใจดวงโตกว่านะครับขยันออกอาวุธมากกว่านะครับเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่าลุ้นเข่าไปปลายครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชร3เพชรมวยไทยครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ